สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมที่เรียกว่า Tom and Jerry หรือว่า Dead by Daylight ภาคแมวจับหนูนั่นเองนะครับเออซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกกันนะครับว่าเกมเนี้ยมันมี หนูเป็นผู้เอาชีวิตรอดแล้วก็แมวเป็นผู้ล่านะครับซึ่งหนูแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับผมแล้วก็ผู้เล่นใหม่จะได้หนูมาสามแบบนะครับแต่ละแบบเนี่ย skill ไม่เหมือนกันนะบางหนูนี่เอาไว้สู้แมวบางหนูเอาไว้จุกบางหนูเอาไว้ดันชีสแตกต่างกันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็แมวนี่ก็มีตอนนี้มีอยู่มีอยู่สี่แบบนะแมวนะครับผมก็น่าจะอัปเดตมาเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้ จะเล่นทั้งหนูทั้งแมวเลยแล้วไปดูแล้วกันว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้กำลังมาแรงมากใน iPhone แล้วก็ iOS นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามีภาษาไทยแล้วคนเล่นกันเยอะมากๆนะครับดูแชทโลกดิ แชทโลกนี่มีแต่ภาษาไทย
Really, nigga?
ภาษาไทยทั้งนั้นไปไปลุยกันเดี๋ยวผมจะเล่นหนูก่อนนะครับผม let's go มาครับซึ่งการเป็นหนูเนี่ยในช่วงแรกนะครับเราก็ต้องเขาเรียกว่ามันจะมีเวลาให้ประมาณหนึ่งนาทีในการที่แบบว่าเราเนี่ย ส่งหนูหุ่นยนต์ไปสำรวจ map นะครับผมอ่าเนี่ยเราจะได้สำรวจนะครับว่าแบบ ชีสมันอยู่ไหนเราจะได้แบบว่าวิ่งไปเอาชีสถูกนะครับ แต่ในช่วงที่แบบว่าเราเป็นหนูสำรวจเนี่ยสังเกตดีๆด้านบนเนี่ยมันจะมีก้อนเค้กอยู่เห็นปะมันจะมีอยู่สามก้อนเค้กสามขีดเห็นปะซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเราเนี่ยเก็บเค้กได้เนี่ยผมเก็บเค้กมาหนึ่งเก็บเค้กมาหนึ่งก้อนเห็นปะด้านบนก็จะเป็นขีดสีส้มหนึ่งขีด ถ้าสมมุติเก็บได้สามเค้กในช่วงที่เราสำรวจ map นะครับ เราเนี่ยจะสามารถ up skill ได้สอง skill เออก็คือแบบว่าเหมือนกับเก็บ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผม ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเก็บได้แค่เค้กก้อนเดียวก็ up ได้แค่ skill เดียวนะครับเก็บได้สองเค้กก็ได้สอง skill อันนี้คือผมยังไม่เห็นชีสเลยนะว่าก้อนชีสอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เจอแค่เค้กอ่ะ อ่าหมดเวลาจากนั้นเราก็จะเล่นเป็นหนูนะครับผมเห็นป่ะเมื่อกี้เราเก็บก้อนเค้กได้สองก้อนเค้กใช่ป่ะ ก็ up ได้สอง skill นะครับซึ่ง skill หนูตัวเนี้ยที่ผมเล่นเนี่ยมันมีเป่าแตแล้วก็ เขาเรียกว่าเอาค้อนทุบแมวนะครับผมเป็นสายจุกหน่อยๆเป่าแตเพิ่มเลือดแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูท่าแรกท่าแรกนะ นี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็วิ่งเร็วอ้าวตกไอ้นี่อ่ะหาชีสครับผมชีสอยู่ไหนเนี่ย ห้องนี้ไม่มีชีสว่ะ แล้วก็สามารถถือลูกกอล์ฟแล้วก็เอาเคลี้ยงเคลี้ยงของใส่แมวได้ด้วยนะครับ ถือว่าเราแกล้งแมวได้เฮ้ยเพื่อนเราเจอชีสว่ะบน map เห็นป่ะ มา เฮ้ย มาช่วยดันก่อน <laughs> ดันช่วยเพื่อนดันชีสเข้ารูแมวมาแล้วแมวมา เอาดิ นี่แน่ผมจะตีแมว มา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  เคลี้ยงของใส่ไปหนึ่งทีเอาดิ เคลี้ยงอีกกันเอามามาไหนเจ้าแมว เอาดินี่แน่เป่าแต่วิ่งเร็วเอาเครื่องจานอุ้ยมัน skill ใส่ผมว่ะ เครื่องจาน <laughs> เอาดิเอาดิ ทุบไปโอ้มันนั่งมึนอยู่นี่ว่ะเอาโถ่เอ้ยมันโดนเราแกล้งว่ะ โอเคเราได้ใจกันมาไหนแมว อยู่ไหน <laughs> ผมเครื่องโดนอีกโอ้น่าสงสารอ่ะเราดันชีสก่อนครับผมตอนนี้เราจะเห็นได้นะครับว่ามันขึ้นขีดสีส้มสองอันเห็นป่ะ พอผมดันได้ก็จะเป็นสามอันใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ย ดันชีสไปแล้ว สามก้อนนะครับ เอ๊ะบนแมป ด้านบนมีชีสอยู่ครับ มามาเร็วมาเร็วมาเร็วดันชีสดันชีส อ๋อห้องนี้ไม่มีไม่ไม่มีรูหนูให้เราเอาชีสเข้าไปนะครับมาอย่างนั้นผมก็จะไป แกล้งน้องแมวก่อนไปเร็ว น้องแมวน้องแมวอยู่ไหน <laughs> ซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ เราเปิดอย่างนี้ด้วยนะเปิดเปิดเตาอบได้ด้วยนะครับ แต่เวลาเราเดินผ่านอะเราจะตกใจเห็นป่ะอย่างเงี้ย อ่ะซึ่งอันเนี้ยทำให้แบบว่า เล่นยากนะครับเป็นทั้งหนูทั้งแมวเลยนะ ไปครับเราช่วยดันชีส เอ้าเพื่อนเราดันชีสครบห้าก้อนครับผม ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ประตูทางออกเปิดนะครับ มาเด้มาเด้แมวมาจุกกับแมวหน่อย เอ้ยเอ้ยแมวมันไม่สนเราเลยว่ะแมวมันขึ้นขึ้นไปดักเราทางออกนะครับ ทางออกเกมนี้มีทางเดียวนะครับผมไม่ไม่ได้มีสองทางเหมือนเดดบายนะ มาเด้มาเด้มาเด้ นี่แน่ มาเด้โอ้ยแมวมันไม่สนใจเราเลยว่ะ มันจะไปกันทางออกครับไอตัวแมวตัวนี้ มาดินี่นี่ทางออกอยู่ตรงนี้ครับเราต้องเคลื่อนของขว้างใส่ไปแบบนี้นะครับผม ให้ทางออกมันเปิด มามามาเดี๋ยวผมเอาค้อนปอนตี ตีไปหนึ่งทีโอ้ยเท้าแดง นี่เราก็กินเค้กได้นะครับช่วงกินเค้กเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มเลือดเราทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ เอาเด้เอาเด้ นี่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 เอาเรียบร้อยครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเล่นหนูแบบคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าเอ้ยผมได้สกอร์ สองพัน โอ้โหเลขสวยมาก สอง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  เลยนะสกอร์ของผมนะครับ แต่แมวน่าจะแบบว่ายังเล่นไม่เป็นนะครับผมว่าถ้าสมมติว่าแมวเล่นเป็นเนี่ยน่าจะโหดกว่านี้นะครับมา เดี๋ยวเราจะไป เล่นแมวกันอ่ามาแล้วครับซึ่งแมวเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีสองแมวให้เลือกก็คือแมวเทากับแมวดำนะครับ แต่ละแมวก็ skill ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ผมเล่นตัวนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าทุกคนต้องเล่นตัวเนี้ย นี่คนที่เล่นเป็นแมวมาถึงเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีรูตรงไหนบ้างนะครับ เราก็จำรูไว้ มาเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยหนูมันจะส่งอันนี้ก่อน ส่งรถหุ่นยนต์มาก่อนเอ้ยนี่ไงผมเจอแล้ว ผมวางกับดักตรงนี้ก่อน อ่ามีก้อนเค้กอยู่ตรงนี้นี่หว่า อยู่ไหนครับไอ้หนูเมื่อกี้หนูสำรวจเมื่อกี้อยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว นี่มันดิฟใส่ผมว่ะ อะ เฮ้ยแม่งมันมันแหมมันใช้ได้เลยนะไอตัวนี้แต่เดี๋ยวมันต้องเจอผมนะครับไอตัวเนี้ย
Really, nigga?
เอ้าผมเหยียบกับดักตัวเอง โอ้มีด้วยวะ โอ้แล้วช่วงนี้คือ skill อะไรเรายังใช้ไม่ได้นะครับผมไม่รู้นะว่ามันเหยียบกับดักตัวเองได้ด้วยนะครับแต่เอาจริงเกมเนี้ยค่อนข้างตี ตียากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสังเกตดีๆเมื่อกี้มันต้อง คือเราต้องเป็นระดับเดียวกับหนูเลยถึงจะแบบตีโดนเอาดิ เฮ้ยผมตีไม่โดนเลยว่ะ มา เริ่มไล่ล่าครับเนี่ยดูดิผมตีหนูไม่ได้ไงผมเลยไม่มี skill อะไรเลยนะครับผม โคตรน่าเสียดายว่ะ ไปไปไป อยู่ไหนเจ้าหนู โอ้ผมไม่มี skill เลย โดนไปหนึ่งทีเอาดิมาเอ้ยมันอุ้ยโอ้โหมันเล่นใส่ผมว่ะ เล่นแบบนี้ใช่ไหมเล่นแบบนี้ใช่ไหม เรียบร้อยครับผมโดนไปหนึ่งคน เอาไงผมไปมัดด้านบนเลย ผมไปมัดด้านบนเลยครับ จะได้แบบว่าช่วยยากๆหน่อยนะเพื่อนนะ เออเอาดิมามาเดี๋ยวผมเก็บจานด้วย ผมเก็บจานเอาไว้เคลี้ยงใส่หนู มีเวลาประมาณห้าสิบวินะครับในการที่แบบว่าหนูจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับผมเห็นปะด้านบนด้านบนขวามันจะมีแบบว่า เวลานับถอยหลังอยู่นะครับ โอ้แต่ลงยากเหมือนกันว่ะบันไดเนี่ย มามันมีหนูดันชีอยู่ตรงนี้ มาโอ้ย ดันชีเหรอครับ เฮ้ยมันล่องหนว่ะ มันล่องหนไปไหน ผมปิดประตูก่อนอย่างนั้นอ่ะเองจะได้ไม่ต้องมีทางหนี นั่นไงมีคนเปิดประตู โดนไปดีครับ <laughs> ผมจับไปแล้วหนึ่งคนเอาเลยไงสองคนแล้ว มัดตรงนี้เลยจ้ะ เออมา อยู่ไหนอยู่ไหนตรงนี้รูหนูยังไม่มีการเขาเรียกว่ายังไม่มีการเอาชีสมาดันเข้าไปทีนะครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ามีปิดประตู เรียบร้อยปิดประตูแบบนี้ก็โดนผมสิครับผมคือคนที่เล่นเป็นแมวเนี่ยไม่ต้องฆ่าหนูหมดก็ได้นะครับแต่ให้แบบว่าให้หนูเนี่ย อ้าวอ้าว มีคนแอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เรียบร้อยครับผมตายไปหนึ่งคน โดนเอาเอานี่นี่ยังไงยังไงยังไงจะทำจุกเซียนกับพี่ จะทำจุกเซียนกับผม ผมโมโหแปลงร่างแล้วนะ จะทำจุกเซียนเหรอครับถามจริงถามจริงมานี่เลยครับผมผมจะพาไป เขาเรียกว่านั่งโต๊ะอวกาศนะน้องหนูนะ <laughs> โอเคสวย ไปครับผมล่าผมล่า ผมล่ามันต้องมีมันต้องมีหนูแถวนี้แน่นอนจริงๆมันต้องมีหนูอยู่แถวนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้บนแมปมันยังโชว์ก้อนชีสอยู่สองก้อนเห็นปะ แสดงว่า อ่ะมีหนูเก็บก้อนชีสอยู่ด้านบนผมเห็นแล้วบนแมป มาครับผม เองจะไปไหน เองจะไปไหน ผมแปลงร่างเองจะไปไหนโดนไปหนึ่งที ยังไงเอ้ามีอยู่กันสองตัวเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันโอ้โหมันสโมกใส่ผมว่ะ เองสโมกใส่ผมเหรอ นี่ไง โดนไปดีครับเอาแล้วไงโดนโดน โอเคผมพาไปมัดห้องด้านล่างนะครับ ไปพาเองไปมัดแถวนี้เลย ไหนเก้าอี้ตรงไหนด้านบนใช่ไหม เฮ้ยมันหลุด What the f เองจะไปไหน เองหลุดใช่ไหมหลุดก็ยังไม่รอดครับผม ไอตัวถือชีสเนี่ยเดินช้าแบบนี้ก็โดนผมครับ ไป เอาไปมัดก่อนเลยตัวนี้เอาไปมัดก่อนเลยครับ ผมเห็นละบนแมปมันกำลังมันกำลังดันชีส ผมต้องไปฆ่ามันเพราะว่าตอนนี้มันดันไปสี่ชีสแล้วนะครับ ไป เองดันอยู่ใช่ไหมปล่อยมือไปครับผม ปล่อยมือก็โดนดีครับแบบนี้ครับผมเอาแล้วไงมาครับน้องแมว ไปผมพาไปมัดตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆกันกับไอ้ตัวนี้ ด้านนอกด้านนอกมานี่มานี่โดนมัดตรงนี้เลยนะลูกนะ เรียบร้อยครับ โดนมัดสองเก็บสี่โอ้โห รอเลยครับผม <laughs> โอ้เรียบร้อยนี่ไง skill ปล่อยมือ เอาดิ นี่เดี๋ยวมันจะตายนะครับตัวนี้ เรียบร้อยครับผม เก็บสี่ <laughs> ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นแมวเนี่ยก็คนเล่นช้ำๆนี่บอกเลยว่าสนุกมากนะครับผม อ่าก็อันนี้คือทั้งหมดของเกม Tom and Jerry นะครับก็ใครที่แบบว่าอยากลองเล่นไปโหลดมาได้ใน Android แล้วก็ iPhone นะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งมีภาษาไทยนะครับผมแล้วก็คนเล่นกันเยอะมากๆนะครับดูดิในแชทโลกเนี่ย คนไทยเพียบนะครับเนี่ยคนไทยทั้งนั้นนะครับผม อ่ะยังไงก็เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ